สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับเข้าสู่ชั่วโมงวิทยาศาสตร์อีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณครูอิ๋วสุทธิดานะคะ จะมานำเสนอเรื่องระบบย่อยอาหาร นักเรียนคะนักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย มันจะให้พลังงานแก่ร่างกายของเราได้อย่างไร ในวันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบกันนะคะ อันดับแรกมารู้จักคำว่าการย่อยอาหารหมายถึงอะไรนะคะ การย่อยอาหารหมายถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดของอาหารให้มีขนาดที่เล็กลง การย่อยนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ การย่อยเชิงกลกับการย่อยเชิงเคมีนะคะ การย่อยเชิงกลนะคะ ให้จำเป็นรูปปากนะคะ การย่อยเชิงกลก็จะหมายถึงเป็นการเปลี่ยนแปลงของขนาดอาหารให้เล็กลงโดยการบดเคี้ยวของฟัน การบีบตัวของกล้ามเนื้อทางเดินอาหาร ส่วนการย่อยเชิงเคมีนะคะ การย่อยเชิงเคมีจะมีเอนไซม์ที่เป็นน้ำย่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงที่สุด เพื่อให้ร่างกายสามารถดูดซึมไปได้ อันนี้ก็จะเป็นรูปของอวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบย่อยอาหารนะคะ อันดับแรกเลยก็คือปากของเราค่ะ ในปากของเราก็จะมีฟันและก็ลิ้นนะคะ ลงมาก็คือปากหลอดอาหารค่ะ หลอดอาหาร หลอดอาหารนะคะ 3นะคะก็คือกระเพาะอาหารค่ะ 4ลำไส้เล็ก 5ลำไส้ใหญ่ แล้วก็ส่วนสุดท้าย 6ค่ะ ทวารหนัก เพราะฉะนั้นอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารจะมีอยู่ทั้งหมด 6 อวัยวะนะคะ ได้แก่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักค่ะ การทำงานของระบบย่อยอาหาร อาหารที่ถูกย่อยจะเคลื่อนผ่านอวัยวะต่างๆ ได้แก่ ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก โดยตับสร้างน้ำดีที่ช่วยให้ไขมันแตกตัว และตับอ่อนสร้างเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะคะ 1 ปาก เป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหารประกอบไปด้วย 3 ส่วนได้แก่ ฟัน ทำหน้าที่ตัด ฉีก บด และเคี้ยว อาหารให้มีขนาดเล็กลงก่อนจะกลืน ลิ้น ทำหน้าที่คลุกเคล้าอาหารช่วยการกลืนและรับรสชาติ ต่อมน้ำลาย ต่อมน้ำลายมี 3 คู่ อยู่บริเวณใต้ขากรรไกร ใต้ลิ้น และข้างกกหู ทำหน้าที่สร้างน้ำลายที่ประกอบด้วยน้ำสารเมือกและเอนไซม์น้ำย่อยที่ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรต นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อเราเคี้ยวข้าวนะคะ เคี้ยวเอาไว้ให้มี ระยะเวลาที่นานๆนะคะ มันจะมีรสชาติที่ หวาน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 ขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า ในตอนที่เรารับประทานอาหารนะคะ จะมีการย่อยในปาก เช่นกล ก็คือฟัน ที่บดเคี้ยวนะคะ แล้วก็เชิงเคมีนะคะ มีต่อมน้ำลายใช่ไหมคะ ที่สร้างน้ำลายประกอบไปด้วยสารน้ำเมือกหรือว่าเอนไซม์ที่ใช้ย่อยคาร์โบไฮเดรตนะคะ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร ส่วนต่อไปก็คือหลอดอาหารนะคะ เอสโซฟากัสนะคะ มีลักษณะเป็นท่อตรง ยาวประมาณ 25 เซนติเมตร อยู่บริเวณหลังท่อลม มีกล้ามเนื้อที่สามารถหดและคลายตัวได้ หลอดอาหารทำหน้าที่ลำเลียงและส่งอาหารไปยังบริเวณกระเพาะอาหาร โดยกล้ามเนื้อจะบีบตัวทำให้อาหารเคลื่อนที่ผ่านได้ มีอาหารอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จากปากของเราลงมาที่หลอดอาหารนะคะ ก็จะมีการบีบและคลายตัวของหลอดอาหารด้วยนะคะ หน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร ในส่วนของขั้นตอนการกลืนอาหารและการลำเลียงอาหารลงสู่กระเพาะนะคะ 1 เลยค่ะ ขณะที่เราเคี้ยวอาหาร ฝาปิดกล่องเสียงจะยกตัวขึ้นสูง กล้ามเนื้อหูรูด ที่อยู่บริเวณหลอดอาหาร จะหดตัว 2. ขณะที่กลืนอาหาร ฝาปิดกล่องเสียง เลื่อนลงมาปิดกล่องเสียง กล้ามเนื้อหูรูดที่อยู่บริเวณหลอดอาหารมีการคลายตัว 3. กล้ามเนื้อหลอดอาหารหดตัวและคลายตัว เพื่อช่วยลำเลียงอาหารลงไปยังกระเพาะอาหาร จะเห็นว่าหลอดอาหารเนี่ยจะมีการ หดตัวและคลายตัวนะคะ ซึ่งในขณะที่หดตัวคลายตัวเนี่ยก็เหมือนเป็นการย่อยของเชิงกลอย่างหนึ่งด้วยนะคะ กระเพาะอาหารค่ะ ในส่วนที่3นะคะ 3 กระเพาะอาหารสตอมัช อยู่ในช่องท้องค่อนไปทางฝั่งซ้ายมือ มีกล้ามเนื้อหนาแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ มีเอนไซม์เรนิน หรือว่าน้ำย่อยเพื่อใช้ย่อยโปรตีนในน้ำนม กระเพาะอาหารจะเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในระบบย่อยอาหารนะคะ กระเพาะอาหารประกอบไปด้วยเซลล์ 3 ชนิดทำหน้าที่ที่ต่างกันดังนี้ 1 ค่ะ สร้างสารเมือกเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อยต่างๆ ย่อยเนื้อเยื่อของกระเพาะอาหาร 2. สร้างกรดไฮโดรคลอริก ทำให้กระเพาะอาหารมีสภาพเป็นกรด 3. สร้างเอนไซม์เปปซิน เพื่อย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็ก แล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็ก 4 ค่ะ เมื่ออาหารมาถึงลำไส้เล็กนะคะ Small intestine เป็นอวัยวะที่รับอาหารต่อมาจากกระเพาะอาหาร มีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ 6-7 เมตร และมีความกว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตร ม้วนขดอยู่ภายในช่องท้อง ลำไส้เล็กนะคะ มีความยาวที่ยาวที่สุดในระบบย่อยอาหารนะคะ ลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารมากที่สุดในทางเดินอาหาร โดยจะสร้างเอนไซม์หลายชนิด รวมทั้งรับน้ำดีจากตับที่สร้างแล้วมาเก็บไว้ในถุงน้ำดี และเอนไซม์จากตับอ่อน ตับอ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ตับอ่อน เพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภท เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จากเมื่อกี้กระเพาะอาหารจะย่อยอาหารประเภทโปรตีน ส่วนลำไส้เล็กนะคะ จะเป็นส่วนที่ย่อยสารอาหารได้ทุกประเภทเลยนะคะ ต่อไปแล้วนะคะลำไส้ใหญ่ค่ะ อยู่บริเวณนี้ค่ะ ลำไส้ใหญ่ large intestine เป็นท่อที่ต่อจากลำไส้เล็ก มีความยาวประมาณ 1.5 เมตร กว้างประมาณ 6 เซนติเมตร โดยผนังด้านในของลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดซึมสารต่างๆ ที่ยังเหลืออยู่ในกากอาหารที่ถูกส่งมาจากลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน และเกลือแร่ที่เหลือบางส่วน จากการอาหารที่ไม่มีการย่อยแล้วกลับคืนสู่กระแสเลือด กากอาหารที่ดูดซึมแล้วจะมีลักษณะเหนียวข้น หาก ไม่มีการถ่ายอุจจาระหลายวันจะแข็งตัว เนื่องจากลำไส้ใหญ่จะดูดน้ำออกจากกากอาหารมากเกินไป เมื่ออาหารถูกส่งผ่านลำไส้ใหญ่แล้วก็จะมาที่ทวารหนักค่ะ ทวารหนักนะคะ จะทำหน้าที่ขับกากอาหารที่สะสมและรวมกันอยู่ในลำไส้ตรงให้ออกจากร่างกายในรูปของอุจจาระ ตับนะคะ ตับ บริเวณนี้จะเป็นตับนะคะ ตับ liver ทำหน้าที่สร้างน้ำดีที่มีสีเขียวเข้มและมีกลิ่นฉุน แล้วส่งไปเก็บที่ถุงน้ำดี อยู่บริเวณนี้นะคะ น้ำดีก็จะถูกส่งเข้าสู่ลำไส้เล็ก เพื่อช่วยย่อยไขมัน โดยท่อส่งน้ำดีของตับและท่อส่งเอนไซม์ ที่มาจากตับอ่อน จะเปิดที่บริเวณลำไส้เล็กส่วนต้นเมื่อมีการย่อยอาหารเกิดขึ้น ถุงเก็บน้ำดีทำหน้าที่เก็บน้ำดีที่ผลิตจากตับ แล้วส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้น ดังนั้นถุงน้ำดีจึงไม่ได้ทำหน้าที่ผลิตน้ำดี อันนั้นเลยคะ ที่เห็นสีเหลืองๆในรูปนี้นะคะ จะเป็นบริเวณตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนนะคะ ตับอ่อนจะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์หลายชนิดที่ใช้สำหรับการย่อยอาหาร จากนั้นจะส่งไปที่ลำไส้เล็ก ขั้นตอนการทำงานร่วมกันของ อวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ อันหนึ่งค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปภายในปากก็จะมีฟันเคี้ยวอาหาร ลิ้นนะคะ ช่วยคลุกเคล้าอาหาร และต่อมน้ำลายจะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์อะไมเลส ออกมาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต 2. เมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหาร กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัว เพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหาร 3. กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารหด และคลายตัว เพื่อคลุกเคล้าอาหารและจะผลิตเอนไซม์เปปซินออกมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลง และส่งต่อไปสู่ลำไส้เล็ก 4. ลำไส้เล็กรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับ เอนไซม์จากตับและเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็กเอง เพื่อย่อยสารอาหารทุกประเภทให้มีขนาดเล็กลง จนเซลล์สามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย 5 กากอาหารที่เหลือจากการย่อยและส่วนที่ย่อยไม่ได้จะถูกส่งจากลำไส้เล็กต่อไปยังลำไส้ใหญ่ ซึ่งทำหน้าที่ดูดน้ำ วิตามินและเกลือแร่บางส่วนกลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนกากอาหารถูกขับถ่ายเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทวารหนัก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จุดเด่นๆนะคะ จุดเด่นๆนะคะ เมื่ออาหารนะคะ พูดง่ายๆก็คืออาหารนะคะ ก็จะถูกบดย่อยเชิงกลและเชิงเคมีนะคะ ทางปากนะคะโดยจะมีเอนไซม์อะไมเลสนะคะ มาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เมื่อลงมาสู่หลอดอาหารนะคะ ก็จะมีการหดแล้วคลายตัวนะคะ เพื่อส่งไปยังกระเพาะอาหารค่ะ เมื่ออาหารถึงกระเพาะอาหารนะคะ ก็จะเกิด การคลุกเคล้านะคะ แล้วก็มีการผลิตเอนไซม์เปปซินมาย่อยสารอาหารประเภทโปรตีน กระเพาะอาหารนะคะ ย่อยโปรตีน กระเพาะอาหารมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในระบบย่อยอาหารด้วยนะคะ เมื่ออาหารมาถึงลำไส้เล็กนะคะ ก็จะมีเอนไซม์ที่ผลิตจาก ตับอ่อนนะคะแล้วก็ เอนไซม์ที่ผลิตขึ้นเองจาก ลำไส้เล็กเองด้วยนะคะ แล้วก็จะเกิดการย่อยอาหารนะคะ ได้อาหารทุกประเภทเลยนะคะ ส่วน เมื่ออาหารมาถึงส่วน ลำไส้ใหญ่นะคะ กากอาหารนะคะ ก็จะ ไม่ถูกย่อยแล้ว แต่ว่าในส่วนของลำไส้ใหญ่นะคะ จะมีการดูดซึมน้ำ แล้วก็วิตามินเกลือแร่บางส่วนกลับเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดของเรานะคะ ไปต่อค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นทางของระบบย่อยอาหารนะคะ เมื่ออาหารเข้าสู่ปากนะคะ จะผ่านปากนะคะ มีน้ำลายแล้วก็เอนไซม์นะคะ มีฟันช่วยบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง และมีลิ้นช่วยคลุกเคล้าอาหารกับน้ำลาย ในน้ำลายมีเอนไซม์ย่อยแป้ง ให้เป็นน้ำตาล จากนั้นอาหารจะผ่านลงสู่หลอดอาหาร เมื่ออาหารมาสู่หลอดอาหารนะคะ หลอดอาหารจะทำหน้าที่ ลำเลียงอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหาร ตรงนี้จะเป็นอาหารที่ผ่านการบดเคี้ยวแล้วนะคะ เข้าสู่หลอดอาหารโดยการ หดและคลายของ หลอดอาหารนะคะ เมื่ออาหารลงสู่กระเพาะอาหารค่ะ ภายในกระเพาะอาหารมีการย่อยโปรตีน โดยกรดและเอนไซม์ที่สร้างจากกระเพาะอาหาร อันนี้จะเป็นกรดและเอนไซม์ในกระเพาะอาหารนะคะ เมื่ออาหารนะคะเดินทางมาสู่ ลำไส้เล็กค่ะ ลำไส้เล็กนะคะ จะมีเอนไซม์ที่สร้างจากผนังลำไส้เล็กเอง และจากตับอ่อนที่ช่วยย่อยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมัน โดยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันที่ผ่านการย่อยจนเป็นสารอาหารขนาดเล็กลงเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย และมีน้ำดีที่สร้างจากตับ แล้วส่งมายังลำไส้เล็ก ช่วยให้ไขมันแตกตัว ส่วนกากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมสารอาหารจะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่ อาหารนะคะจะซึมเข้าสู่กระแสเลือดอาหารที่ขนาดเล็กนะคะ น้ำเกลือแร่แล้วก็วิตามินนะคะ เมื่ออาหารเดินทางนะคะ มาสู่ลำไส้ใหญ่นะคะ กากอาหารที่เหลือจากการดูดซึม สารอาหารจะถูกส่งไปยังลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่เนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ย่อยอาหาร แต่ทำหน้าที่ดูดน้ำและเกลือแร่เป็นบริเวณที่มีอาหารย่อยไม่ได้ หรือย่อยไม่หมดนะคะ เป็นกากอาหารที่จะถูกกำจัดออกทางทวารหนักนะคะ อาหารเดินทางมาสู่ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนะคะ แล้วก็ กากอาหารนะคะ ก็จะลงไปสู่ทวารหนักนะคะ แนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหารเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อร่างกาย ดังนั้น เราควรปฏิบัติตนและดูแลอวัยวะต่างๆ เช่น 1. รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ 2. รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงได้แก่ผักและผลไม้ต่างๆ 3. รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้ง3มื้อ และรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม 4. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัด เพราะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไป 5. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆแข็งแรงและทำงานได้เป็นปกติ 6. หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูง 7. หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 8. ดื่มน้ำอย่างน้อย 6-8 แก้ว หรือ 2 ลิตรต่อวัน หรือตามที่ร่างกายต้องการต่อวัน โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะ หนึ่งเลยก็คือภาวะกรดไหลย้อนนะคะ จะมีลักษณะอาการ ปวดแสบร้อนบริเวณหน้าอก รู้สึกจุกเสียดในหน้าอก เรอบ่อย คลื่นไส้ สาเหตุเป็นเพราะทานอาหารมากเกินไป ทำให้อาหารไม่ย่อย และเกิดจากความเครียด การป้องกันและการดูแลรักษา ไม่ควรนอนทันทีหลังรับประทานอาหาร ถ้ามีอาการ ควรรับประทานยา โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารโรคที่2นะคะ กระเพาะอาหารอักเสบ ลักษณะอาการปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ อาจเป็นเป็นหายหาย คลื่นไส้อาเจียน สาเหตุมาจากติดเชื้อแบคทีเรียที่กระเพาะอาหาร หรือเกิดจากอาหารบางชนิด การป้องกันและการดูแลรักษา รับประทานอาหารที่สะอาด หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด แอลกอฮอล์ ความเครียด โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารโรคที่3 ท้องผูก ลักษณะอาการ ขับถ่ายอุจจาระยาก ไม่เป็นเวลา สาเหตุ รับประทานผักผลไม้น้อย ดื่มน้ำน้อย การป้องกันและการดูแลรักษา รับประทานอาหารที่มีเส้นใยอาหารมากขึ้น ดื่มน้ำมากขึ้น โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารโรคที่4นะคะ จุกเสียดท้อง ลักษณะอาการแน่นจุกในท้อง สาเหตุ รับประทานอาหารที่มีไขมันมาก การป้องกันและการดูแลรักษา รับประทานอาหารให้มีปริมาณพอเหมาะ สรุปนะคะ สรุปในวันนี้เนาะระบบย่อยอาหารที่สำคัญต่อร่างกายของเราอย่างไรนะคะ ระบบย่อยอาหารมีความสำคัญต่อร่างกายเรา เพราะร่างกายของเราต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย อาหารที่เรารับประทานเข้าไปประกอบด้วยสารอาหารหลายประเภท และมักมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้ ดังนั้นระบบย่อยอาหารจึงมีหน้าที่สำคัญในการย่อยสารอาหารต่างๆ ให้มีขนาดที่เล็กลง ทำให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมได้นะคะ เมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดีสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะอย่าลืมนะคะ มีความสำคัญ เราจึงควรปฏิบัติตนดูแลรักษาอวัยวะให้ทำงานเป็นปกติ เช่น รับประทานอาหารที่สะอาดในปริมาณที่พอเหมาะสมตรงต่อเวลาไม่รับประทานอาหารที่รสจัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ